สวัสดีค่ะ จุ๋มนะคะจากช่อง Hana club นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องช่างไฟนิดนึง จะมาเมาส์มอยเรื่องช่างไฟ <laughs> ช่างไฟที่มาทำไฟที่ House Strawberry ของเรานะคะ House Strawberry เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ อย่างตอนรื้อ House เนี่ยก็รื้อสายไฟออกนี่แบบโอ้โหแบบเหนื่อยมาก แล้วสายไฟก็หนักมากนะคะ เขาเนี่ยพอสร้าง House เสร็จเราก็ต้องจ้างช่างไฟเนี่ยมาทำให้ช่างไฟเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะจะต้องเรียกมาใช้ เรียกมาดูงานให้ตลอดเลยมาซ่อมมาแก้อะไรให้ตลอดฤดูการใช้ house เลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าที่มีสตรอเบอรี่เนี่ย มันก็จะตรงนั้นเสียตรงนู้นเสียเครื่องผลิตก๊าซเสียอะไรเงี้ยก็ต้องเรียกช่างไฟมาคราวเนี้ยช่างไฟที่เราใช้กันมานะคะ ก็เรียกมาใช้นะคะ ก็เขาผ่านมาแล้วสามคนผ่านมาแล้วสองสามคน คนแรกเนี่ยแกแก่แล้วแกเลิกทำคนเนี้ยจะไม่ค่อยพูดค่อยจานะไม่ค่อยพูดค่อยจาเขามาเขาจะมาแบบเงียบๆมาบางทีมาก็ยังแบบไม่โทรมาบอกอะไรเงี้ยก็มาอะไรเงี้ยพอเรียกมาซ่อมไฟเงี้ยวันนั้นวันนี้จะเข้ามาก็ไม่โทรบอกก็มาคนนี้ก็เขาจะเงียบคนนี้ก็ผ่านไปพอเขาแก่แล้วเขาก็เลิกทำคราวเนี้ยพี่สะใภ้เขาก็เลยแนะนำคนใหม่มาที่อยู่ใกล้ๆบ้านเขานั่นแหละเป็นช่างไฟอ๋อคนนี้ช่างพูดนะคะช่างพูดเสียงดังเอะอะโวยวายเสียงดังมากช่างไฟคนเนี้ยแต่ก็เขาก็อัธยาศัยดีนะคะช่างไฟถ้าไม่พูดไม่จาเนี่ยมันจะหางานยากไงช่างไฟมันก็จะเป็นต้องคุยกับลูกค้าคุยกับเจ้าของบ้านคุยกับเจ้าของเฮาอะไรเงี้ยเขาเนี่ยคนนี้ก็เขาก็ทำให้มาตลอดนะคะประมาณ4-5 ปีเขาเนี่ยเขาย้ายบ้านที่เนี่ยคือชิบะนะคะเขาย้ายบ้านไปอยู่ที่อิบารากิเขาย้ายไปตามลูกสาวเขาเขาแก่แล้วไงก็ย้ายไปเขาเนี่ยตอนแรกก็ประมาณปีนึงเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมานะเวลาเราเรียกมาใช้เขาก็มาแต่ว่ามันไกลมากเลยต้องขับรถเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะแต่บ้านเขาเนี่ยบ้านลูกสาวเขาอีกคนนึงอยู่โทมิซาโตะเขาบางทีเราเรียกให้มาซ่อมไฟเงี้ยเขาก็มาค้างที่บ้านลูกสาวเขาสุดท้ายก็เขาเที่ยวไม่ไหวนะเขาก็เลยไม่มาแล้วเขาก็เลยแนะนำช่างไฟที่อยู่อีกเจ้าหนึ่งที่อยู่แถวๆนี้แหละมาเป็นบริษัทคือไม่ได้เป็นร้านไม่ได้เป็นคนคนเดียวเนี่ยเป็นบริษัทเขาก็มีพนักงานมีอะไรของเขาคราวเนี้ยก็เวลาเขาปีนี้เขามาซ่อมไฟไม่ใช่มาซ่อมไฟจะมาติดตั้งระบบสายไฟเพราะว่าเฮาสร้างใหม่เนี่ยต้องติดตั้งระบบไฟอะไรหมดเลยแล้วก็จะบอกว่าค่าไฟแพงมาก <laughs> ค่าติดตั้งอะแพงมากเราแบบตะลึงเลยอะ นะทั้งเฮาอ่ะทั้งเฮาทั้งการ รวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จทั้งค่าสายไฟค่าติดตั้งค่าแรงค่าอะไรสากกระเบือยันเรือรบของเขาเนี่ยเฮาหลังใหม่สองหลังแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรตรง มันจะมีเฮาเก่าอีกหลังนึงแล้วก็ให้มารวมสายย้ายสายอะไรนี่ ทั้งหมดอะทำให้ทั้งหมดอะ100 ใบ <laughs> นะ100 ใบ เรามองหน้ากันเลยโอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้อะไรเงี้ยถ้าจะมองไม่เห็นงานเลยนะ แต่ว่านะมันก็ต้องมันจำเป็นต้องใช้อะระบบไฟฟ้าแต่ว่าเราก็ให้เขาทำให้แบบว่าให้มัน ไม่ต้องเรียกมาใช้บ่อยเอาแค่เราอยากจะเสียบให้เขาทำปลั๊กไว้ให้เยอะๆเราอยากจะต่อตรงนั้นก็เอาไปดึงสายแล้วก็เสียบดึงสายแล้วก็เสียบนะมันจะได้ไม่เปลืองเงินไง ก็จ่ายไป100 ใบก็ เหงื่อตกแล้ว100 ใบก็เกือบ300,000นะคะ ทีเนี้ย ก็ ที่จะมาเล่าให้ฟังนี่ก็คือช่างไฟที่มาทำให้เนี่ย คือ มันมีอะไรแปลกๆมีอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะคะเป็นนิสัยที่ไม่ดีหรือเป็นอะไรที่ไม่ดีที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเวลาเราไปทำงานเวลาเราไปทำงานที่ไหนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามนะในการทำงานเนี่ยการทำงานอ่ะเวลาทำงานอ่ะอย่าพูด อย่าหัวเราะ ให้พูดได้เฉพาะเรื่องงานไม่ใช่ว่าไปพูดสัพเพเหระหัวเราะคิกคิกคักคักอะไรเงี้ยคือช่างไฟที่มาเนี่ยเข้ามาทีกัน 2-3 คนอ่ะนะก็มีคนเป็นพนักงานมา2 คนมั่งแล้วก็มีคนที่เป็นหัวหน้านะคะ คือไม่รู้นะช่างไฟนี่มันโดนไฟช็อตบ่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคือจะพูดเสียงดังพูดเสียงดังแล้วก็คือคนก่อนหน้านี้ก็พูดเสียงดังเขาเวลาพักเบรกกินชาเนี่ยเราก็จะมาเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้โดนไฟช็อต ช่างไฟก็โดนไฟช็อตนะ เนี่ยเขาบอกเขาก็โชว์แขนให้ดูโอ้นี่มันชาอะไรเงี้ย สงสัยช่างไฟที่โดนไฟช็อตบ่อยพูดเสียงดังพูดไม่หยุดพูดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยที่เขามาทำติดตั้งระบบไฟให้เราเนี่ยนะ คือพูดไม่หยุดอ่ะพูดแล้วก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักมันหัวเราะอะไรกันนักหนาคือเรามีความเราเนี่ยก็ทำงานอย่างเขาสมมติเราก็มีความรู้สึกว่ามันรำคาญทำเวลาทำงานทำไมต้องคุยกันถ้าคุยเรื่องงานว่านี่อธิบายงานเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้สายตรงนี้ทำอย่างนี้นะหรืออาจจะเป็นคนเป็นหัวหน้าแล้วลูกน้องไม่เข้าใจงานหรือว่าอาจจะยังงานยังไม่เก่งเนี่ยคนหัวหน้าก็อธิบายเนี่ยอย่างเงี้ยมันได้แต่ว่าไม่ควรจะพูดเสียงดังนะคะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฉพาะช่างไฟมีคนที่เป็นเขาเป็นเจ้าของเฮาเนี่ยเขาทำงานอยู่มันจะรบกวนมันรบกวนเขาไงรบกวนสมาธิในการทำงานหรืออะไรเงี้ย คือเราก็ไม่รู้สึกว่ารำคาญมันคือไม่ใช่เฉพาะคุยเรื่องงานนะคุยแล้วก็หัวเราะเกี้ยฮ่าฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะนะก็หัวเราะน่ะมันเป็นเสียงหัวเราะน่ะนี่คุณจะมาทำงานหรือว่าคุณจะมาหัวเราะมาคุยหยอกล้อกันอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็คุยโทรศัพท์ ก็คุยเรื่องงานนั่นแหละก็อาจจะเป็นเรื่องงานคิดว่าเป็นเรื่องงานนะเพราะมันคุยเรื่องสายไฟนะ คุยเรื่องงานนี่ก็ไม่ควรจะคุยโทรศัพท์เสียงดังนะคะ คุยยินหมดเลยยินหมดเลยอ่ะ เดินสายไฟตรงนั้นคนนั้นยังไม่มาคนนี้ส่งไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คุยเสียงดังมากเราทำงานอยู่ในเฮาส์เรายังได้ยินเลยก็ห่างกันประมาณเป็น100 เมตรอะไรเงี้ย100 เมตร50 เมตรเนี่ยคุยเสียงดังอันเนี้ยมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะฮะเพราะว่าเราจะต้องให้เกียรติ สถานที่ที่เราไปอยู่ไปทำงานเนี่ยถ้าเป็นบ้านก็ต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านถ้าเป็นเฮาส์ก็ต้องให้เกียรติเจ้าของเฮาส์เพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะฟังไอ้ที่เราพูดหรอกเพราะว่าเขาก็ทำงานของเขาเขาก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานแล้วพอมีเสียงพูดอ่ะ เสียงที่มันน่ารำคาญนะมันคือเสียงพูดนะมันมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงคนพูดมันเสียงที่น่ารำคาญนะถ้าเขาไม่ได้ร่วมสนทนาด้วยเขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนาด้วยเขาจะมีความรู้สึกว่ารำคาญนะเสียงพูดนะฮะ อันเนี้ย เราก็มีความรู้สึกว่ารำคาญทำไมจะต้องคุยกันเสียงดังขนาดนี้ คือเข้ามาทำงานในตี 5เพราะมันแดดมันร้อนเนี่ยเพราะช่วงที่ติดตั้งสายไฟเนี่ยมันหน้าร้อนแดดร้อนมากเขาจะมาทำงานในตี 5ถึงประมาณ10 11 โมง10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่งเขาก็กลับเขาก็มาทำหลายวันนะคะเขาไม่ได้มาทำวันเดียวเสร็จนะมาทำหลายวันเขาจะมาช่วงเช้าเนี่ย แล้วก็คุยกันเสียงดังหัวเราะกิ๊ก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 คู่คู่ฮ่าฮ่าอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละเราก็รำคาญเอ้ยมันมาทำงานหรือว่ามันมาล้อมาหยอกล้อมาเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าเฮ้ยมันตั้งใจทำงานให้เราหรือเปล่ามันจ้ำสายไฟสายขั้วไหนเป็นขั้วไหนมันมัวแต่คุยกันนะมันมีสมาธิในการทำงานมันจ้ำสายไฟถูกหรือเปล่าเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะก็เลยมีความรู้สึก นะคือก็ไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะเอามาพูดหรอกแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า ถ้าเอามาพูดให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์ดีนะว่า คือคนญี่ปุ่นเวลาเขาทำงานเนี่ย เขาจะไม่คุยกันเขาจะไม่คุยกันเขาจะทำงานทำไมแต่มันก็จะมีแหละคุยกันบ้างคุยกันเรื่องงานหรือว่าอาจจะมีคุยกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้คุยเสียงดังนะเขาจะคุยกันเบาๆ แล้วก็เขาจะไม่คือจะไม่อาจจะคุยกันเรื่องงานแต่ว่าเขาจะไม่มีเสียงหัวเราะนะ คือจะไม่มีเสียงหัวเราะถ้ามันไม่ใช่ช่วงเวลาพักเบรกหรือว่า เป็นช่วงเวลาพักเบรกหรือว่าอะไรที่มัน relax ช่วงเวลาที่มัน relax ไม่ใช่ช่วงเวลางานนะคะเขาจะไม่หัวเราะอะไรเขาจะไม่ทำกันนะคะมันเป็นการแสดงถึงความไม่ตั้งใจในการทำงานคุณไม่ตั้งใจทำงานคุณเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะคะแปลกประหลาดเป็นอะไรที่แบบเรายังงงเลย คนญี่ปุ่นเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะมันคือทุกอย่างในโลกนี้มันมีข้อยกเว้นนะมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกัน 100% 100% ทั้งหมดเลยนะมันเป็นเหมือนกับ ช่างไฟชุดเนี้ยเป็นข้อยกเว้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นอะไรที่แบบโอ้รำคาญมาเข้ามาหลายวันไงว่าจะไม่ มาอ๋อผ่านไปพอมาอีก2 วันมาอีกทีนึงเขาไม่ได้มาทุกวันเนี่ยเขาก็มาทำเป็นหลายเกือบหลายอาทิตย์อยู่นะ มาทำแล้วก็เราก็รำคาญโอ๊ยทำไมพวกคุณทำงานกันอย่างนี้อะไรเงี้ยคนเป็นหัวหน้าก็เหมือนกันคุยกัน หัวเราะคิกคิกคักคักอ่ะนะ อยากจะเอามาบอกกันนะคะว่า คือเวลาทำงานเนี่ย เราทำงานอ่ะอย่าคุยกันนะถ้าเป็นไปได้อย่าคุยกันแล้วก็อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะทำไม่ใช่ช่วงเวลาพักเบรกที่นั่งกินชาหรืออะไรเงี้ยอย่าหัวเราะเวลาทำงานให้จริงจังให้จริงจังในการทำงานอ่ะให้สมาธิจดจ่ออยู่ที่เนื้องานแล้วก็ทำงานให้มันดี ถ้าเราคุยกันหรือว่าหัวเราะอะไรเงี้ยสมาธิมันก็จะไปอยู่ที่คู่สนทนาไงมันจะไม่ได้อยู่ที่งานเนี่ย แล้วก็มันมีคำหนึ่งนะที่ฮานาจังชอบพูดนะฮานาจังบอกว่าครูเขาสอนมานะ ถ้าคุยกันอ่ะ งานมันก็จะช้าออกไปเรื่อยๆอ่ะ 話したらお仕事どんどんどん遅れる、どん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 遅れる ฮานาจังชอบพูดนะคะนะคืองานมันก็จะช้ามันจะเสร็จช้าออกไปเรื่อยๆไงนะก็ เนี่ยค่ะก็ ในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยนะแม้แต่ อย่างสมมติว่าเราไปติดต่อสถานที่อำเภออะไรเงี้ยคือพนักงานระหว่างพนักงานด้วยกันเนี่ยคนที่ทำงานที่อำเภอนะเวลาเขาจะถามเรื่องงานหรือว่าเรื่องเอกสารเนี่ยเขาจะไม่คุยกันแบบเสียงดังนะคะเขาจะไปเดินไปใกล้ๆคนพนักงานอีกคนนึงแล้วก็คุยเบาๆอันนี้เป็นมารยาทเป็นอะไรที่เราจะได้เห็นกันอยู่ปกติอยู่ที่ไหนก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือจะไม่มีการคุยแบบ โวกเวกเอกสารเฮ้ยเอกสารเสร็จยังหรืออะไรเงี้ยคือจะไม่มีการคุยอย่างนั้นนะคะเขาจะ มีมารยาทมากๆจะไม่มีการคุยเสียงดังช่างไฟนี่เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยก็นะเอามาเล่าสู่กันฟังคืออยากจะฝากไว้นะคะว่าเวลาทำงานอย่าคุยกันอย่าหัวเราะ ให้จริงให้สมาธิจดจ่ออยู่ที่งานมันจะแสดงถึงความเป็นมืออาชีพแสดงถึงความตั้งใจในการทำงานสมาธิมันก็จะจดจ่ออยู่ที่นั่นงานมันก็จะเกิดความผิดพลาดน้อยแล้วก็คนที่เขาจ้างงานเราน่ะเขาก็จะมีความมั่นใจว่านี่มันตั้งใจทำงานมันจริงจังมันไม่ใช่เล่นๆอย่างช่างไฟเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะทำงานดีขนาดไหนนะคนเราที่เป็นคนจ้างเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้ดีเปล่าวะอะไรเงี้ยมันทำให้ดีเปล่าวะมันมั่วหรือเปล่าวะมันจะคุยเล่นกันหัวเราะกิ๊กคัก นะเราก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจพวกนี้มันไม่ใช่มือโปรมันไม่ใช่มืออาชีพอะไรเงี้ย เราจะมีความรู้สึกนะก็ฝากกันไว้นะคะเวลาเราทำงานเนี่ยอย่าคุยกันอย่า หัวเราะอย่าเล่นกันให้สมาธิจดจ่ออยู่ที่งานแล้วก็งานเนี่ยมันก็จะเนื้องานมันก็จะออกมาดีเกิดความผิดพลาดน้อยแล้วก็คนที่เขาจ้างงานเราเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า มั่นใจแล้วก็ มั่นใจในตัวเราว่าเดี๋ยวตั้งใจทำงานงานก็จะต้องออกมาดีไงนะก็ฝากกันไว้นะคะ เราทำงานอย่าคุยกันมันทำให้งานช้า <laughs> นะก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ